สวัสดีค่ะ พบกับปุยฝ้าย on the tour นะคะ วันนี้นะคะเรามากันที่เกาะล้านค่ะ เกาะล้านนะคะ ที่แห่งนี้ที่เรามาก็คือหาดสะแหมค่ะ หาดสะแหมนะคะ วันนี้คือบรรยากาศค่อนข้างร้อนนะคะ ถ้าเรามองไปรอบๆนะคะ ก็จะเห็นพวกนักท่องเที่ยวนะคะที่มา เที่ยว holiday ในวันหยุดนะคะ ในวันนี้ วันนี้คือวันอะไรคะรู้ไหมคะรู้ไหมคะ วันนี้คือวันที่ 5 เดือน 5 ปี 56 ค่ะ วันนี้คือวันที่ 5 เดือน 5 ปี 56 นะคะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันนะคะที่เป็นวันหยุดแล้วก็มีพิธีสำคัญทาง ในหลวงด้วย วันนี้คือวันฉัตรมงคลนะคะวีฝ้ายก็จะพาคุณผู้ชม on the tour ในทริปนี้วันนี้นะคะ หาดแรกที่เรามาคือหาดแสมอยากให้ดูบรรยากาศของหาดแสมนะคะ ตอนนี้อุณหภูมิ ติดลบไม่ค่ะ ไม่ติดลบนะคะ อากาศค่อนข้างร้อนมากเลยค่ะ น่าจะอยู่ที่ประมาณ 40 ถึง 40 กว่าองศาเนี่ยแหละค่ะ ก็อยากจะให้คุณผู้ชมหรือว่าใครที่สนใจนะคะ แวะเวียนชมมาที่หาดแสมแห่งนี้ได้ ซึ่งเกาะล้านน่ะจะอยู่หนึ่งใน จังหวัดของจังหวัดชลบุรีนะคะ หรือว่าที่เรามาบ่อยๆคือหาดพัทยานั่นเองนะคะ ซึ่งหาดนี้ เรียกได้ว่าค่อนข้างสงบเงียบเลยทีเดียว แต่ก็ไม่ถึงเงียบเท่าไหร่ เนื่องจากวันนี้เป็นวันหยุด จะเห็นได้ว่าเรือ จากหลายหลากหลายที่นะคะ ก็จะแวะเวียนนะคะ เข้ามาจอดเทียบท่าเป็นรอบๆไปนะคะ เนื่องจากว่าวันนี้เป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์ด้วย พรุ่งนี้ก็คือวันหยุดชดเชยนะคะ ก็คาดว่าคงจะมีผู้คน กว่าหมื่นคนนะคะ อยู่ที่เกาะนี้ก็เป็นได้นะคะ แต่วันนี้เรายังไม่หมดเท่านี้ เราจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวรอบเกาะ ให้รู้ไปเลยว่า เกาะล้านแห่งนี้มีทั้งหมดกี่หาด กี่หาด กี่หาด เดี๋ยวติดตามช่วงหน้าค่ะ